สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในรายการ Art TV โอ้ yeah โอ้โห สักทีไอ้เหี้ย วันนี้เราจะมาทำการรีวิว Lego Ninjago โอ้พระเจ้า แน่นอนครับ มันเป็นของจีน จีนอยู่แล้ว ตัวที่ผมจะนำการมารีวิวคือเป็น Ninjago ซีซั่นแรกนะครับ ซีซั่น1มันยังมีซีซั่น0ด้วย การเกริ่นนำเรื่อง ซีซั่น0ใครยังเป็นพระเอกอยู่เลยอ่ะ พอซีซั่น1มาก็เป็นของลอยนะครับ โอเค ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ เอาของใครก่อนเลย ใครวะ กูไม่รู้ โอเค มีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวใคร ใครวะ <laughs> มุกนี้เล่นได้ตลอด แล้วก็ดาบสุดหล่อเท่นะครับ โอ้ ดาบมังกรโคตรเฟี้ยวเลย โอเค มาทำการประกอบมันเลย โอเค หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือของที่เหลือ วันนี้ เริ่มจาก เส้นเลยก็แล้วกัน นินจาน้ำแข็ง น้ำแข็งมันน้ำแข็งใส ด้านหน้า ด้านหลัง โอเค ลอย นินจาเขียว เขียวจริงๆ หลัง ใคร ฉันไม่รู้ I don't know ด้านหน้า ด้านหลัง โอเค แล้วก็ดาบสุดหล่อเท่ อยากได้เซตนี้เพราะดาบเลยเนี่ย โคตรเฟี้ยว ร้อยล่างทอง ไม่รู้นะ ตอนไหน ด้านหน้า ด้านหลัง มีดาบ ดาบเต็มไปหมดเลย พกเยอะ หน้าตามังกร เขียวไปเหมือนเดิม โค นินจาดิน ด้านหน้า ด้านหลัง ทั้งเซฟไม่ได้สกินด้านหน้าหลังมาเลยนะ ไว้หน้า ด้านหลัง โล่งๆนี่เลย ใส่เข้าไป ซีเจ พี่เจ ไม่ได้แถะไม่ได้เอา กระบองสองท่อนมาเขาไม่ให้มา เสียดาย ด้านหลัง อย่างกับปลาหมึก ผมให้คะแนนเซตนี้กันเลย ผมให้ที่ 7 เต็ม 10 ก็แล้วกัน เพราะว่า ส่วนใหญ่เกือบทั้งเซตเลยพลาสติกมันล้นออกมาแล้วก็ สกรีนหน้ามาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วก็สัญลักษณ์ด้านหลังมันไม่ค่อยตรงกับรูเลยอะ ตัวไหนว่าไม่ค่อยตรงนี่ ใครเลยนี่ ไม่ใช่ใครดิรอย นี่สัญลักษณ์มังกรมันควรตรงกับวงกลมตรงนี้อ่ะมันดันอยู่ด้านล่างอ่ะเกือบล่างเลยเกือบก้นเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ ผมไม่รู้นะเป็นของค่ายจีนท่านไหน อาจจะเป็นเลเลหรือ SY ก็ได้ ไม่ทราบ โอเคสำหรับท่านไหนที่ชอบก็สามารถกดไลค์กด ซอยตะไคร้ให้ผมก็ได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ว้าว ว้าว Oh yeah baby.